อ่าเราเจอปัญหาแล้วครับระหว่างทาง รู้สึกว่าจะเกิดฝนตกนะจะมีทางขาดนะทุกคน รถก็มาจอดรอเต็มเลยตรงนี้นะ เนี่ย มีคนงานเข้ามา ปักหลักทำการ ซ่อมแซมอยู่ตรงนี้ โอ้ เนี่ยรถติดกันเป็นแถวเลย เสียเวลาเลยวันนี้
ตอนนี้ก็ เสียเวลานะครับ
น่าจะดินถล่มมาแหละ ดินถล่มมากกว่า
โอ้น่าจะเอ้ยอ๋อไม่ถล่มครับ
อ๋อทางดินถล่มอ่ะดินถล่ม
อ๋อไม่ใช่ทางขาดครับดินถล่ม
ดินถล่มดินถล่ม โอ้โหต้องเคลียร์
โอ้ต้องเคลียร์ทางอ่ะ
อ่าดินถล่ม
เพราะว่าคือถนนเส้นเดียว
มีถนนเส้นเดียวที่ไปได้
ใช่ที่ไปได้นะ
โอ้จะวกกลับไปทางอื่นก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ไม่ได้แล้วต้องรอก็คือต้องรอ
ติดยาวเลย โอ้งานนี้งานเข้าครับงานเข้า
รอมา
เนี่ยเนี่ยรอยสายไฟขาดเป็น สายไฟขาดเลย
อ่า
โอ้โหตายเลยงานนี้ ไม่รู้ว่ามันมีมันมีหินด้วยทุกคนมันมีหินในเรื่องของเรื่องอ่ะ ไม่รู้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าเนาะ เนี่ยรถทัวร์รถบัสก็มารอ
ไม่สามารถวิ่งไปได้ตอนนี้จะจราจรติดขัดมาก
แย่เลยแบบนี้ โอ้โห งานเข้า งานใหญ่เลย มันเป็นก้อนหินด้วยสิ เป็นก้อนหินด้วยทุกคนไม่รู้จะแก้ไขได้เปล่า ทางขาด
โอ้แย่เลยครับแบบนี้ ต้องรอนะครับ ปิดทางทั้งหมดเลย ตอนนี้จราจรติดขัดมาก เนื่องจาก
โอ้แย่แย่แย่
ถล่มนะฮะ
เป็นเป็นเหตุการณ์
จากด้านบน
ที่ไม่คาดฝันนะนี่
ยาวมาก ก็ทำให้ถนนติดขัด
ก้อนหินด้วยดิเรื่องเรื่องไม่ใช่ดินอย่างเดียวเป็นหินนี่แหละ
ใหญ่มากครับทุกคน ใช้รถแมคโครสองคันนะ
ก้อนใหญ่กว่ารถไมคโครอีกมันจะมันจะเคลียร์ได้หรือเปล่าทุกคนนี่ โอ้ ไม่น่าจะเคลียร์ได้นะ งานเข้ากันแล้ว อยู่บนเขาด้วย อืมบรรยากาศ บนเขา
เราจะไปได้ไหมเนี่ย
ไอ้ก้อนใหญ่นู่นแหละอุปสรรคอะ
ก้อนใหญ่